อย่าลืมนะครับ มีคนเลือกคุณสิบสี่ล้านคนไม่เลือกยี่สิบเจ็ดล้านแล้วคนที่ไม่ได้มาเลือกด้วยอีกเท่าไหร่ นับรวมให้มันครบคนไทยทั้งประเทศ มีเสียงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหย่อนหย่อน สามร้อยกว่าคือไม่มี นะนี่ยังไม่นับสวนะไม่ต้องนับสวนะ และผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ต่อให้คุณมีเสียงสสห้าร้อยมีเสียงสวอีกสองร้อยห้าสิบ มีคนไทยทั้งประเทศคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำลายสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างไว้ให้ และบรรพบุรุษที่พูดถึงไม่ใช่บรรพบุรุษเจ้าเท่านั้นด้วยเป็นบรรพบุรุษทั้งเจ้าทั้งคนที่ไม่ใช่เจ้าอะไรทั้งหมด บรรพบุรุษไทยที่สร้างแผ่นดินนี้มาเขาคือเจ้าของแผ่นดินนี้ที่แท้จริง คุณเป็นผู้สืบทอดเขามาต่อให้คุณผมบอกเลยต่อให้คุณได้ห้าร้อยเสียงสส สองร้อยห้าสิบเสียงสวและได้คนไทยทั้งแผ่นดินคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำให้แผ่นดินนี้ ลุกเป็นไฟคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำลายแผ่นดินนี้
เห็นด้วย อันนั้นแหละค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะว่ามันเขาไม่เข้าใจเขาหาว่าเราบ้าอะไรประมาณนี้คือเขามีเสียงข้างมาก
ครับ
สิ่งนี้เขาจะไม่ฟังเลยเนี่ย อันนี้เห็นด้วยกับอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบเสียงผมบอกแล้วไงห้าร้อยบวกอีกสองร้อยห้าสิบเป็นเจ็ดร้อยหรือคนไทยทั้งแผ่นดินก็เหมือนกัน สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับคนหลายคนอาจจะพูดว่ามึงบ้าเปล่าเจต สิ่งที่เราจะต้องทำและทุกๆประเทศต้องทำก็คือช่วยกันทำนุบำรุงบ้านเมืองนั้นให้พัฒนาและให้ดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่าที่บรรพบุรุษทำไว้เพื่อเราจะได้มีแผ่นดินที่ดีดีขึ้นเรื่อยๆและเพื่อลูกหลานเราจะได้มีแผ่นดินที่ดีและดีขึ้นเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่พากันทำลาย